มาแล้วครับแม่แม่ ผมชื่อโกโก้ครับ นี่โกโก้มาแล้วครับ โกโก้มาแล้วครับ มาบนบ้านแล้วครับ ฝากแม่แม่ติดตามโกโก้ด้วยนะครับ หุย หุยผมขึ้นมาบนบ้านแล้วครับ ขนเขาเยอะมากเลย วันนี้หนาวอย่าเพิ่งอาบน้ำเนาะลูกเนาะอย่าเพิ่งอาบน้ำเนาะ อย่าเพิ่งอาบน้ำวันนี้ผมหนาว วันนี้ผมหนาว โกโก้น่าจะ อายุ30วันอายุเดือนหนึ่ง45วันค่อยไปฉีดวัคซีนเนาะลูกเนาะ ค่อยไปฉีดวัคซีนเนาะ สวัสดีครับยังสวัสดีครับแม่แม่ยังสวัสดีครับเล็บยาวเลย เดี๋ยวไปฉีดวัคซีน45วันก่อน แม่พาไปฉีดวัคซีน แล้วไปหาพี่โทมัสกับลิลลี่ด้วย ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอายุ30วัน แม่เขาผอมมากเลยน้ำนมน่าจะไม่พอ สวัสดีครับ โกโก้นิสัยดีเขารู้เรื่องนะเนี่ยรู้เรื่องอะนอนสรุปนอนนอนตักแม่ โกโก้นิสัยดี ไม่ อะนอนสรุปเอเอ เอเอ รู้เรื่องอีก เอเอ เดี๋ยว45วันแม่พาไปหาหมอฉีดวัคซีน มาลูกเนาะจะได้รอดเนาะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหนก็คงจะให้นอนด้วยนั่นแหละ แล้วกินยาเห็บหมัดเอาไปบ๊ายบายบ๊ายบายแม่แม่ยังลูก บ๊ายบายครับโกโก้ไปแล้วครับ